หน้าที่6ครับของภาคที่5เรื่องของ เทพธิดาชื่อว่าราชะหรือว่าเทพธิดาข้าวตอก ราชะเทวตาเทวทีตาวัตถุ เรื่องของเทพธิดาชื่อว่าราชะมายาวุจเตนข้าพเจ้าจะกล่าว สถานพระศาสดา วิหารันโต เมื่อประทับอยู่เชตวันเนในพระเชตวันอารพะ ทรงปรารภราชเทวทีตรังซึ่ง เทพธิดาชื่อว่าราชะแล้วก็กเถสิตรัสแล้วอิมังธรรมเทศนังซึ่งพระธรรมเทศนานี้อิติว่าปุญยัญเจปุริโสกยิราอิติดังนี้เป็นต้น โดยทั่วไปเราจะเข้าเนื้อเรื่องเลยแต่เรื่องนี้ยังมีต่ออีกหนึ่งประโยคก็คือวัตถุที่อยู่ต้นเรื่องตรงนี้ไม่ได้แปลว่าอันว่าพัสดุนะให้แปลว่าเรื่องวัตถุอันว่าเรื่อง สมุติตั้ง ตั้งขึ้นพร้อมแล้วนี่ตะปัจจัยนะสัมพันธ์ก็เป็นกิตบทกตุวาจก อันว่าเรื่องสมุติตั้ง ตั้งขึ้นพร้อมแล้วราชกเห ในเมืองชื่อว่าราชคฤห์แล้วก็หิต้นเรื่องตัวแรกเลยหิ ดังจะกล่าวโดยพิสดารเรียกชื่อสัมพันธ์ว่าอะไรนะ วิถาระโชตกะหิสัพวิถาระโชตกะต้องจำไว้นะ เดี๋ยวนิบาตต้นข้อความมันจะโผล่มาเรื่อยๆหิดังจะกล่าวโดยพิสดาร อายสมามหากัสสโป อันว่าพระมหากัสสปะ ผู้มีอายุ วิหารันโต อยู่อยู่ตะมืออยู่ตัวหนึ่งมาจากอันตปัจจัยอยู่ตัวหนึ่งมาจากตัวธาตุอยู่อยู่ ปิปริคูหายัง ในถ้ำชื่อว่า ปิปริ ถ้าเราไม่รู้ปิปริมันก็ได้อยู่ในถ้ำชื่อว่าปิปริ แล้วก็สมาปชิตวา เข้าแล้วเข้าแล้วชานังซึ่ง ฌานแล้วก็วุฒายะ ออกแล้ววุฒายะนี่คือตวาปัจจัยนะเขาแปลงตวาเป็นยะนี่เพราะมี อุปสรรคอยู่หน้านี่วุก็คือเรียกอะไรว่าอาคม อุทายะชนะเวลาสบันอุทายะคือปุพพการกริยาในกิยาตตมาคือโอโลเกนโตอุทายะออกแล้วสตเมกิวเส ในวันที่7โอโลเกนโต และดูอยู่ตรวจดูอยู่ภิกขาจารัฏฐานัง ซึ่งที่เป็นที่เที่ยวไปเพื่อภิกษา ทิพเพนะจักขุนา ด้วยจักษุอันเป็นทิพย์ แล้วพิจารณาตรวจดูเสร็จแล้วยังไงต่อ กิริวาตัวต่อมาคืออะไร เขตวาใช่ไหม เขตวาตัวนี้ไม่ใช่นะเขตวามันอยู่ในตัวเขาเรียกว่าตัวรวบ ของกุรุมานังซึ่งเป็นวิเศษณะของผู้หญิงอิถิงด้านหน้าฉะนั้นถ้าเราไม่ได้แปลมาเนี่ยเราจะนึกว่าเป็นเขตวาเป็นเกียนระหว่างตัวต่อมาไม่ใช่ถ้าแปลโอโลเกนโตและข้างหน้าเสร็จแล้วตัวตัวอยู่ซึ่งที่เป็นที่เทียบไปเพื่อพิสาด้วยจักษุอันเป็นทิพย์ต้องมาแปลตัวนี้เลยทิศวา เห็นแล้ว อิถิง ซึ่งหญิงนี่สาลิเขตะปาลิกัง ผู้รักษาซึ่งนาแห่งข้าวสาลีเอกัง คนหนึ่งแล้วก็แปลวิษณะคือตัวนี้กรุมานัง เป็นวิษณะของผู้หญิงแต่ว่าในกรุมานังมันมีเขตวาไงเราออกคำว่าผู้ตรงนี้ก่อนผู้ แล้วก็เขตวา ถือเอาแล้วเนี่ยสาลิสีสานิซึ่งอะไร ศีรษะแห่งข้าวสาลี มันไม่ได้ศีรษะของข้าวสาลีแล้วก็ไปรวง ผู้ถือเอาแล้วซึ่งรวงแห่งข้าวสาลีทั้งหลายแล้วก็กรุมานังกระทำอยู่ราเชซึ่งข้าวตอกทั้งหลาย ฉะนั้นกรุมานังตัวนี้เป็นลักษณะของอิทธิตัวนี้ผู้ถือเอาแล้วซึ่งรวงแห่งข้าวสาลีทั้งหลายกระทำอยู่ซึ่งข้าวตอกทั้งหลาย มาเห็นแล้วทำไงวีมังสิตวา พิจารณาแล้ว แล้วก็อิติว่า อันนี้ต้องแยกเป็นสองประโยคให้ได้ แยกเป็นสองประโยคให้ได้ ว่า ประโยคนี้ประโยคแรกต้องมีอะไรมาช่วย อย่างตีประธาน อายังอะไรดี อิทธิ หรือยังกุลธิดาดี อิทธิยังอิทธิก็อิทธิ อายังอิทธิว่าหญิงนี้ศรัทธานุโข เป็นหญิงมีศรัทธาแล้วคุมภาคคือ โหติย่อมเป็นแล้วก็กิงนุโขใส่กิงมาก็ได้หรือไม่ใส่มาก็ได้กิงนุโขหรือนอแล ประโยคต่อมาอสัทธาเนี่ยเราก็ต้องใส่อุทาหุมา อุทาหุมาอุทาหุ หรือว่าแล้วก็ขึ้นประธานมาให้เหมือนประโยคข้างหน้าอายังอิทธิ อายังอิทธิแล้วก็ใส่โหติมา อุทาหุหรือว่าอายังเสร็จอายังอิทธิว่าหญิงนี้อสัทธาเป็นหญิงไม่มีศรัทธาแล้วก็โหติย่อมเป็นอิติดังนี้ฉะนั้นนี่คือ สองประโยคนะ เราไม่ทำเป็นประโยคเดียวก็คือ ตัวข้างหลังเนี่ยให้ใส่ประธานมาใหม่ อย่าแบบว่าเอาประธานร่วมกันไม่ได้ คือบางครั้งถ้ากรรมการกินน่ะเขากินปอได้นะ ถึงแม้ว่าแปลเอ๊ะมันก็พอได้นะแต่ ถ้าจะกินน่ะกินได้ ฉะนั้นให้ทำเป็นสองประโยคก็คือพิจารณาแล้วว่าอาว่าหญิงนี้เป็นหญิงมีศรัทธาย่อมเป็นกิงนุโขหรือนอแล อุทาหุหรือว่าอายังอิเทียมว่าหญิงนี้อศรัทธาเป็นหญิงไม่มีศรัทธาแล้วก็โหติย่อมเป็นอิติดังนี้ แล้วก็ยตวา รู้แล้วอิติว่าฉะนั้นไม่มีมันไม่สมบูรณ์ก็ต้องใส่อายังอิทธิแล้วก็โหติเข้ามาอีกครั้งหนึ่งรู้แล้วว่าอายังอิทธิว่าหญิงนี้ศรัทธาเป็นหญิงมีศรัทธาแล้วก็โหติย่อมเป็นอิติดังนี้ ฉะนั้นเอาอายังอิทธิโหติมาวางไว้ตรงนี้อีกชุดหนึ่ง คือแปล ให้มีประโยคให้ได้รู้แล้วว่าอันว่าหญิงนี้เป็นหญิงมีศรัทธาโหติย่อมเป็นแล้วก็อิติดังนี้ แล้วก็อุปทาเรนโต ใคร่ครวญอยู่อิติว่า นั้นประโยคนี้ก็เหมือนกันมันก็จะสิ้นสุด ตรงนี้ นี่ก็ขึ้นประธานมาใหม่ ยังอิเทียนว่าหญิงนี้ขึ้นประธานมายังอิเทียนว่า หญิงนี้ สักขิสติ จักอาจ กิงนุโขหรือนอแลกาตุงเพื่อกระทำสังหังซึ่งการสงเคราะห์มีแก่เรา เราแปลก่อนก็ได้หรือจะแปลอาว่าหญิงนี้จักอาจเพื่อกระทำซึ่งการสงเคราะห์แก่เรากิงนุโขหรือนอแลอย่างนี้ก็ได้ แล้วประโยคนี้ก็เหมือนเดิมใส่มาเหมือนข้างบนคือ อุทาหุหรือว่า แล้วขึ้นมาอายังอิถี อันว่าหญิงนี้ นี่แล้วก็แปลเหมือนข้างบนเลย แปลเหมือนประโยคหน้าสขิสติจักอาจกาตุงเพื่อกระทำสังหังซึ่งการสงเคราะห์มีแก่เราแล้วก็โนหาไม่ได้ หรือเราจะแปลโนพร้อมกับสขิสติก็ได้ก็แปลว่า หรือว่าอันว่าหญิงนี้โนสขิสติจักไม่อาจ กาตุงเพื่อกระทำสังหังซึ่งการสงเคราะห์มีแก่เราอิติดังนี้ ฉะนั้นโซนนี้ต้องจำไว้เลยว่าข้างบนนี่ที่เป็นสัทธานุโขเนี่ย หารูปประโยคมาให้เป็นสมบูรณ์ให้ได้แล้วก็อสัทธาก็เป็นหนึ่งประโยค ก็โยกมาตามนี้ ส่วนประโยคข้างล่างเนี่ยประโยคหน้าเนี่ยเราขึ้นมาทานมาให้เขาส่วนเกียร์คุมภาคมีอยู่แล้ว อย่างนี้ ก็คือขึ้นมาทานมาเอามาหญิงนี้จักอาจ เพื่ออากระทำซึ่งการสงเคราะห์แก่เรากิงนุโขหรือนอแล แล้วก็อุทาหุหรือว่าคำว่าหญิงนี้โนสักขิสติจะไม่อาจการตุงเพื่อกระทำสังหังซึ่งการสงเคราะห์มีแก่เราแล้วก็อิติดังนี้ ฉะนั้นถ้าผ่านตรงนี้ไปได้เนี่ยมันก็จะปลอดภัยถ้าผ่านตรงนี้ไปได้เนี่ย เราก็แปลโดย โนจะแปลว่าอะไรทำไมมันอยู่ท้ายสุดฉะนั้นโนติอยู่ท้ายสุดเนี่ยคิดไว้ว่า นี่คือหนึ่งประโยคจะเป็นประโยค ปฏิเสธที่โยก ประโยคข้างหน้ามาแปลก่อนแล้วโนจะแปลว่า ไม่ถ้าแปลพร้อมกริยากุมภาก็จักไม่หรือแปลทีหลังก็หาไม่ได้ถ้าเราชอบแปลหาไม่ได้ก็ หรือว่าอันว่าหญิงนี้จักอาจเพื่อกระทำซึ่งการสงเคราะห์แก่เรา no หาไม่ได้ ดังนี้ ก็ได้ ต่อมาอิติดังนี้ แล้วตัวเปิดตัวต่อมาอยู่ไหนยตวา รู้แล้วอิติว่าประธาน กุลธีตาอันว่า กุล ธิดา วิสารธาผู้แก้วกล้ากริสติ จะกระทำสังหังซึ่งการสงเคราะห์มะมะ แก่เราประโยคต่อมาเมื่อมีนิบาตต้นข้อความจะปณะมาคู่กันเราแปลว่าอะไร ก็แลไม่ใช่ก็แลก็แลก็แล แปลพร้อมกันเลยจะปณะก็แล ไม่ใช่ก็แลก็แล ก็แล แล้วนิบาตสองตัวมาพร้อมกันเนี่ยเราเรียกชื่อสมันว่าอะไร ใช่ฉะนั้นถ้าเราท่องถึงหน้าที่เท่าไหร่แล้วเนี่ย10หรือถึงยัง เรียกว่าจะปณะสองศัพท์ นิปาตะ สมุหะ เนี่ย เมื่อมีนิบาตต้นข้อความก็ขึ้นประธานมาใหม่ก็แหละ เนี่ยก็ขึ้นประธานมานี้กุลธิตาหรือสาวกุลธิตาอวนางกุลธิดานั้น กัตวาถ้าประโยคหน้ามันเป็นปัจจัยเดียวกันกับเปียคุมภาคของประโยคหน้า แล้วประโยคถัดมาเขาเอาธาตุ ตัวเดียวกันคือกระธาตุมาประกอบตวาปัจจัยระหว่างไว้ต้นประโยคเลยฉะนั้นตัวข้างหลังเนี่ย ที่เป็นธาตุตัวเดียวกันแต่ประกอบด้วยตวาปัจจัยให้แปลว่า ครั้นแล้ว ก็แลอันว่ากุลธิดานั้นกตวาครั้นกระทำแล้ว แล้วก็รับพิสติจักได้มหาสัมปติงซึ่งสมบัติใหญ่ แล้วก็อิติดังนี้แล้วก็ปารุปิตวาทำไง ผมแล้วจีวรังซึ่งจีวรแล้วก็ปัตตมาทายะแยกไปอะไรเนี่ย ปัตตังอาทายะ ถือเอาแล้วปัตตังซึ่งบาทอัฏฐาสิได้ยืนอยู่แล้วสมีเป ในที่ใกล้สาลิเกตสะ แห่งนาแห่งข้าวสาลี แล้วประโยคต่อมากุลธิตา อมนางกุลธิดาทิสวาวะเห็นแล้วเทียวเถรัง ซึ่งพระเถระปัสสนจิตา ผู้มีจิตเลื่อมใสแล้วอันนี้ก็เป็นศัพท์สมาสเราเรียนสมาสค่อยเข้าใจว่ามีออกมาจากไหนผู้มีจิต เลื่อมใสแล้วเลื่อมใสตรงนี้เป็นตะปัจจัยนะมันเป็นปะบทหน้าสัตธาตุ ธาตุตะที่มีธาตุบริสุทธิ์สามารถแปลงทะเป็นนะนะได้แล้วก็ลบตะทิ้งไป ไม่ใช่ดิแปลงตะเป็นนะนะแล้วก็ลบที่สุดธาตุทิ้งไปก็เป็นปสันนะฉะนั้นตัวนี้มีคำแปลว่าแล้วด้วยผู้มีจิตเลื่อมใสแล้ว เสร็จแล้วก็ ตัวนี้ก็จะเป็นวิเศษณะอีก ตรงพุทธสรีระ ปัญจวันนายะปีติยาพุทธสรีระ ผู้มีปิติ ไม่ใช่ดิผู้มีสรีระผู้มีสรีระอันปีติมีวรรณะห้าถูกต้องแล้ว อันนี้ปัญจวรรณายะเป็นวิเศษณะของปีติยาปีติยาตยายพัฒที่แปลว่าอ่านเรียกว่าอะไร อานะพิจกตาในกริยาที่เป็นกรรมวจกคือตัวไหน พุทธาเขตงั้นการเข้าครึ่งศัพท์ก็คือเขียนยังไง เข้าในตัวไหนขีบสรีลาหรือพุทธะขีบ พุทธะนี่เข้าอย่างนี้ เราไม่เอาตัวไหนเราก็ขีดตัวนั้นทิ้งนี่เราไม่เอาตัวสรีลาเพราะว่าสรีลามันรับตัวนมิตาที่เป็นนมิตาไม่ได้มันไม่ใช่เป็นกริยาเป็นตัวนามเราต้องเข้าครึ่งศัพท์เพราะเราแปลว่าผู้มีสรีระ อันปิติมีวรรณะห้าถูกต้องแล้ว แล้วก็วัตวากล่าวแล้วอิติว่าพันเตข้าท่านผู้เจริญตุเมวัตทั้งหลายติตถะจง หยุด อันนี้มันติธรรมแปลว่ายืนก็เอาว่าท่านจงยืนมันก็ไม่ถึงกับผิดนะ แต่ว่า ถ้าไปให้มัน มีเนื้อความ อะไรเกี่ยวข้องกับเนื้อเรื่อง ก็เอาว่าท่านทั้งหลายติถะจงหยุด อิติดังนี้อาทายะ เถือแล้วราเช ซึ่งเข้าต่อทั้งหลายคันตวาไปแล้วเวคินะ โดยเร็วแล้วก็อากีริตวาเกลี่ยลงแล้วปเต ในบาทเถระสะของพระเถระวันทิตวา ฮะถวายบังคมหรือนี่พระเถระนะไม่ใช่พระศาสดา ใช้คำให้ดีๆด้วยไหว้แล้วแล้วก็ปัญจปฏิทิเตนะ ด้วยอันตั้งไว้เฉพาะแห่งองค์ห้า ถ้าไม่ได้จริงก็ด้วยเบญจางคประดิษฐ์เนี่ยด้วยอันตั้งไว้เฉพาะแห่งองค์ห้า แล้วก็ปัทนังแยกให้ได้ คือแปลไม่มีปัญหาน่ะมีปัญหาตอนที่เราจะไป แยกศัพท์ตอนสัมพันธ์เท่านั้นน่ะ ปัทนังอากาสิ ได้กระทำแล้วปัทนังซึ่งความปรารถนาอิติว่า ปันเตข้าแต่ท่านผู้เจริญ ประธานอะไร หาเกียร์กุมภาคือตัวไหน นี่ ตัวนี้เป็นไอ อันนี้เป็นอะไร ไออสังกับ อิติ ถ้าเราเรียนเรื่องอัตธาตุอัตธาตุอยู่หน้าไหนมีใครมีหนังสือบ้าง อัตธาตุเป็นไปในความมีความเป็นเนี่ย แล้วก็เปิดไปดูหน้า147 147เนี่ย ตัวนี้มาจากอัศธาตุอัศธาตุถ้าแปลงอัศธาตุกับไอยามิวิภัตติ อัศธาตุกับไอยามิ เป็นอสังฉะนั้นประธานก็คืออหังนั่นเองเราต้องขึ้นประธานว่าอหังไม่ใช่ปุคโลนะปุคโลโดนปอ ข้าแต่ท่านผู้เจริญอหังอันว่า ดิฉัน ภาคีเป็นผู้มีส่วน ตุมเหหิทิฏฐธรรมสะ แห่งธรรมอันท่านทั้งหลายเห็นแล้วอสังแปลว่า พึงเป็น อิติดังนี้พอมาจากอัตธาตุในความมีความเป็นลงอายามิวิพัตน์แปลงอายามิกับอัสสะเป็นอสังจากนั้นก็แปลว่าพึงมี หรือพึงเป็นอันว่าดิฉันเป็นผู้มีส่วนแห่งธรรมอันทั้งหลาย เห็นแล้วแล้วก็อสังพึงเป็นอิติดังนี้ ตุมเหตยพัฒน์อันเรียกชื่อสมันว่าอะไร อานะพิจกตาในไหน ใช่ในทิฏฐขีดอันนี้ก็ต้องเข้าครึ่งศัพท์เช่นกันเพราะว่า มันต้องเข้ากับกริยาที่เป็นกรรมวาจกเท่านั้น ไอตัวธรรมะมันเป็น ตัวนามตัวนวิตาเข้าไม่ได้ฉะนั้นเวลาสัมพันธ์ก็ตุมเหหิอนัวิตาใน ทิฏฐขีดนะ ส่วนที่ธรรมศาสตร์เรายังไม่ได้สัมพันธ์สามีสมถะเดี๋ยวเก็บไว้ก่อนนะแล้วก็อิติดังนี้ เถโรนวเถระ อันนี้ก็สามารถเอาอากาสิอนุโมทนาเปิดเลยก็ได้ได้กระทำแล้วซึ่งการอนุโมทนาว่าหรือใครอยากไปให้มันยุ่งยากก็ใส่วัตวามา วัตวา กล่าวแล้วอิติว่า เอวังโหตุ แปลยังไง เอวังโหตุแปลว่าไงจงเป็นอย่างนั้น จงเป็นอย่างนั้นเถิดแค่นี้แล้วตัวประธานล่ะหายไปไหนอ่ะ ตัวประธานคืออะไร ปัทนังปัทนามันเป็นบุไอถีลิงมันจะเป็นปัทนังได้ไง ถ้าจำได้ก็คือปฏิตับ ปัทนา อย่างนี้ ถ้าไม่ได้ก็เป็นปัทนาเฉยๆถ้าได้ก็คือ เอวังปฏิตับปัทนา อนุความปรารถนาอันเธอปรารถนาแล้วอย่างนี้เอวังจะเป็นวิสนะของปฏิตับปัทนาถ้าไม่ได้ก็ปรารถนาเฉยๆเอวังปรารถนา อนุความปรารถนาอย่างนี้ ก็ได้โหตุจงมีหรือจงมีเถิด อิติดังนี้แล้วก็อากาสิได้กระทำแล้วอนุโมทนาซึ่งการอนุโมทนาแต่ถ้าเกิดใครไม่ใส่วัตวามาก็เอาได้กระทำแล้วซึ่งการอนุโมทนาว่าแปลข้างในจบก็อิติดังนี้ สาปิกโยกกุล ทีตาอวานางกุลธิดาแม้นั้นวันทิตวาว่าแล้วเถรังซึ่งพระเถระ แล้วก็อวัชมานา นึกถึงอยู่นึกถึงอยู่ไม่ใช่กลับยังไม่กลับกลับยุ่งหลังนึกถึงอยู่ อัตนาทินะทานัง ซึ่งทานอันตนถวายแล้วนิวัติ กลับแล้วนี่เป็นนินะนิบทหน้าวัตตะธาตุแล้วก็อีอชัตนี เอาอีเป็นอีฉะนั้นวัตตะมันเป็นวัตตะนะมันไม่ใช่ว่าเป็น เราบางครั้งบางคนมันคิดว่านี่เป็นติวัตมานาหรือเปล่า อาจจะเป็นว่าย่อมไม่ใช่นะนี่เป็นอีอชัตนีอีเป็นอีเป็นนิวัติกลับแล้ว นึกถึงอยู่ซึ่งทานอันตนถวายแล้วแล้วก็กลับแล้วอัตนาก็เป็นนพิตาในทินะขีดเหมือนข้างบนที่ผ่านมา ต่อไปนะปอต่อมาจะปนะ ก็แหล่ฉะนั้นมาคู่กันก็แปลคู่กันได้เลยก็แหล่ประธานอยู่ไหนงูอยู่ไหนเนี่ย สโป <laughs> อะไรเป็นสปิสโปอันว่า งูโคระวิโส ตัวมีพิษ ร้ายแรงหรือตัวมีพิษกล้าเอาร้ายแรงตัวมีพิษร้ายแรง แล้วก็นิปชิ นอนก็นอนไปสิถ้าไม่จำศัพท์ไม่ได้ก็คือนอน ถ้าจำได้ก็คือขดแล้ว แล้วก็นอนก็นอนไม่เป็นไรหรอกก็คือแปลตามปกติแหละอันว่างูตัวมีพิษร้ายแรงนิปชินอนแล้ว แล้วเอกสมิงพิเล ในอะไร ในโพรง แห่งหนึ่งหรือโพรงหนึ่งแล้วก็คมนะมัคเค ในหนทางเป็นที่ไปในหนทางคมนะเป็นที่ไปออกคำว่าเป็นที่ขึ้นมา เพราะเป็นอธิกรณสาธนะแต่ว่าเรายังไม่ได้เรียนนามกิจต้องเรียนมาแล้วนะ แต่ยังไม่เรียนชัดเจนมากในหนทางเป็นที่ไป แล้วก็เกทาระมริยาทายะ แปลว่าอะไร บน เขตแดนแห่งคณาเกทาระแปลว่าคณามริยาทายะแปลว่าเขตแดนบนเขตแดนแห่งคณา แล้วก็ตายะ ยกอะไรดี อะไรดีกุละ ฮะ กุละทีตุ กุละทีตุ ถ้ามันเป็นเทพธิดาน่ะถ้ามันเป็นเทพธิดาเนี่ยทีตุที่มีเทพธิดานำหน้าเนี่ย อันนี้มันเป็นไวยากรณ์ที่เจาะลึกไปนิดนึง ทีตุที่มีเทวธิดา ที่มีเทวะนำหน้าเนี่ย เวลาใช้งานเนี่ยเราสามารถลบสระอุออก แล้วไปแจกอย่างกัญญาได้ เช่นเทวตายะเทวตายะ แต่นี่มันเป็นกุละธิดากุละมันไม่เข้าในกฎแล้วก็ต้องให้แจกอย่างทีตุที่อยู่ในกติวิทยาศัพท์โซนหลังที่จากทีตุมาตุสัตุข้างหลังให้แจกอย่างเขาเหมือนเดิม เป็นทีตุทีตุยาไม่ใช่เป็นทีตายะ
ทิตุยา
แล้วเป็นทีตุทีตุยาได้สองคำ ตายะตัวนี้มันเป็นตายะที่เป็นเรียกว่าเป็นจติพัฒน์ที่มันไม่ได้อยู่ในไวยากรณ์ที่เราแจกไวยากรณ์ที่เราแจกที่เป็นถ้าเป็นชติหรือจติจะเป็นตัสสา แต่เป็นตายะมันเป็นตัวตยายพัฒน์มันจะไม่ใช่แต่ว่ามันมี แจกอยู่ใน บริเวณกรใหญ่อยู่ตายะเป็นจติได้จากนั้นตัวนี้ก็โยกเป็นตายะ กุละทีตุหรือทีตุทีอะไรทีตุ อยาก เอาง่ายกว่าเอาทิตุแล้วกันสั้นๆอ่านว่างูงูไม่ใช่งัว อ่านว่างูตัวมีพิษร้ายแรงนอนแล้วในโพรงแห่งหนึ่ง ในหนทางเป็นที่ไปบนเขตแดนแห่งคณาของนาง กุลธิดานั้น แล้วก็โสสปวนว่างูนั้น นะอสขิ ไม่ได้อ่านแล้วแยกเป็นนะอสขิไม่ได้อ่านแล้วดังสิตุงเพื่ออ่าน กัดชังคังซึ่ง แข้งแล้วกาสายะปฏิฉันนัง อันผ้ากาสายะปกปิดแล้ว เถระสะของพระเถระ คือไม่ได้อ่านแล้วเพื่ออันกัดหรือขบกัดซึ่งแข้ง อันผ้ากาสยะปกปิดแล้วเถระสะของพระเถระ อิตรากุล ธิตาอวนางกุลธิดานอกนี้ อวัชมานา นึกถึงอยู่ทานัง ซึ่งทานนิวัตตันตี กลับอยู่ปาปุนิ ถึงแล้วนางประเทสัง ซึ่งประเทศนั้นแล้วก็สัปปวนว่างู นิคมิตวา ออกแล้วหรือเลยออกแล้วพิลา ทำไมแปลว่าจากได้อันนี้เป็นอะไรวิพัฒน์ พิลาเป็นอะไรวิพัฒน์ เป็น สมาวิพัฒน์ แปลงสมาเป็นอาไง เป็นวิพัฒน์ก็เลยออกแล้วหรือออกแล้วพิลาจากโพรงดังสิตวา กัดแล้วตั้งยกใครดี กุลทีตรังซึ่งนางกุลธิดานั้นแล้วก็ปาเตสิไหมมันเป็นปตธาตุอันนี้แหละ ตัวนี้แหละคือจุดที่ออกมาก็กินตรงเนี้ยหนึ่งประโยค ในปัจจัยของเหตุกัด สาคมเอียชตนี ฉะนั้นตัวนี้มีรูปเป็นเหตุกัดต้องโยกกุลธิตรังเข้ามาอีกครั้งหนึ่งกุลธิตรัง ยังนางกุลธิดาแล้วก็ปาเตสิให้ล้มลงแล้วตัทเอวะฐานียกฐานีเข้ามาในที่นั้น นั่นเที่ยว สา ยกไข่กุลธิตาวนางกุลธิดานั้นยกให้แล้วกัน ว่านางกุลธิดานั้น ทำไงดี ยังไม่ตายสิเขาเริ่มใสอยู่ฉะนั้นปสันเนนะจิตเตนะเนี่ย เราเรียนตติยพัฒน์ตติยพัฒน์ตัวไหนนะตติยพัฒน์อันไหนนะที่มันแปลว่ามีอ่ะมีไหม มีด้วยทางฉะนั้นตัวนี้คือตติยพัฒน์และมีวิสนะของมันตัวหนึ่งใช่ไหมมันต้องมาคู่กันฉะนั้นตัวนี้ต้องแปลว่าอวานางกุลธิดานั้นจิตเตนะมีจิตปสันเนนะ อันเลื่อมใสแล้วแล้วก็กาลังกตวากระทำแล้วซึ่ง กาละแล้วก็ไปหาตัวไหนดีก่อนนี่ แปลตัวที่อยู่ใน วิยะ ตัวแปลตัวนี้ แล้วก็แปลเป็นอุปเรียกว่าอุปมาวิกฤติกตาใน อุตวาเพราะต้องหนุนอุตวาเข้ามารับ ก็แปลสุดหลังจากแปลกัตตวากาลังเนี่ยกาลังกัตตวาเนี่ยก็ทำแล้วซึ่งกาละแล้วก็สุตตปพุทธาวิยะ เป็นราวกับว่า หลับแล้วตื่นแล้ว แล้วก็อุตวาเป็น แล้วก็แปลกิริยาระหว่างตัวต่อมามีไหมไม่มีแปลเกียร์กุมภาคเลยนิปติ บังเกิดแล้วนี่เป็นอีชัตนีนะ บังเกิดแล้ว แล้วก็ อัตตภาเวนะ มีตเยพัตตัวไหนที่แปลว่าด้วยทั้งไหม มีนะฉะนั้น ตรงนี้จะมีถามภูตะสองชุดชุดบนแปลว่ามีเข้ากับตัวประธาน ข้างล่างแปลว่าด้วยทั้งเข้าในกริยาก็แปลว่าบังเกิดแล้วแล้วก็อัตภาเวนะด้วยทั้งอัตภาพ ติคาวุเตนะ อันมีคาวุสาม แล้วก็สภาลังการะปฏิมันดิเตนะ อันประดับเฉพาะแล้วด้วยเครื่องประดับทั้งปวงอลังการะแปลว่าเครื่องประดับ อันประดับเฉพาะแล้วด้วยเครื่องประดับทั้งปวงแล้วก็กนกะวิมานี ในวิมานเป็นวิการแห่งทองติงสะโยชนิเก อันประกอบแล้วด้วยโยชน์30ตาวติงสะภวนี ในภพชื่อว่าดาวดึงส์ แล้วก็จบ หน้าแรก ตรงนี้ก่อน มีอะไรสงสัยบ้าง ยังไม่พอ ไม่มีนะ ฉะนั้นก็มีเหตุโอกาสตรงนี้ตัวประโยคนึง ยังกุลธิดาให้ล้มลงแล้วในที่นั้นนั่นเทียว หน้านี้ มันยกสุดท้ายมีอิทัมพุตะเข้าตอนตัวประธานหนึ่งแปลว่ามี เพราะนางกุลธิดานั้นมีจิตอันเลื่อมใสแล้วก็ทำแล้วซึ่งการะ แล้วก็เป็นราวกับว่า หลับแล้วตื่นแล้วเป็น มันเกิดแล้วด้วยทั้งอัตภาพ อันมีคาวุธสามเป็นประมาณอันประดับเฉพาะแล้วด้วยเครื่องอลังการทั้งปวงหรือด้วยเครื่องประดับ ทั้งปวงแล้วก็ในวิมาน ทองหรือในวิมานเป็นวิการแห่งทองแล้วก็ติงสะโยชนิเก อันนี้ลงนิกาปัจจัยใช้แทนคำว่าประกอบอันประกอบแล้วด้วยโยชน์30ในภพชื่อว่าดาวดึงส์